หลังจากที่ได้รีวิวตัว ZV-E10 ไปนะครับ รอบแรกนะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจนะครับกับการใช้งานเวลาถือถ่ายนะครับ ทีนี้ก็เลยลองหาอุปกรณ์อะไรที่มันสามารถที่จะมาช่วยทำให้ไอตัวกล้อง ZV-E10 ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ ถ่ายได้นิ่งขึ้น smooth ขึ้นนะครับ ผมก็เลยไปดูว่าปรากฏว่าไปเจอ Zhiyun Crane M2 นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักของตัว ZV-E10 ได้นะครับจากการทดสอบก็คือผมมองว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าด้วย ZV-E10 ที่มีขนาดเล็กอยู่แล้ว แล้วก็ตัว Zhiyun เองนะครับ ก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ประมาณสัก 500 กรัมเท่านั้นนะครับ พอมาประกอบกันเนี่ยผมว่าสามารถที่จะเดินถือถ่ายโดยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยล้าหรือว่ามันแบกเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ถ่ายในโหมด manual นะครับ โดยเพิ่ม speed shutter เป็น 200 เพราะว่าจากที่ดูรีวิวคลิปอื่นๆนะครับ การปรับ speed shutter ไปที่ 200 เนี่ย มันจะช่วยให้ภาพข้างหลังเนี่ยลดการเป็น rolling shutter นะครับ มันจะทำให้ภาพข้างหลังเนี่ยมันดู smooth ขึ้นนะครับ มันไม่ไหวนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ เวลาที่เราเข้าในร่มนะครับ มันจะทำให้หน้าเรามืดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียเวลาถ่าย indoor นะครับ ต่อมานะครับผมจะถ่ายในระบบแบบ auto mode นะครับ ที่เป็น i mode เนาะตัวนี้มันก็จะปรับ speed shutter ให้เรานะครับ แล้วก็ตัว F นะครับ ทั้ง F แล้วก็ speed shutter ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าด้านหลัง background เนี่ยมันมี rolling shutter เยอะมากน้อยเพียงไหนเนาะเราสามารถรับได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนตัวผมมองว่าถ้าดูการใช้งานทั่วไปที่เราไม่ได้เคลื่อนไหว เร็วเป็นพิเศษนะครับ ผมมองว่าก็ยังสามารถรับได้นะครับ ต่อมานะครับผมจะลอง แบบพิเศษเลยก็คือการขึ้นบน gimbal Zhiyun Crane M2 นะครับ แล้วก็การปรับตัว Steady Active นะครับ เพื่อให้ตัว กล้องเนี่ยมี e-stabilizer นะครับทำให้มันภาพมันนิ่งมากขึ้นนะครับ หมายความว่าเราจะใช้ทั้งตัวเครนนะครับที่เป็น gimbal แล้วก็ใช้เป็น e-stabilizer เนาะลองดูว่าภาพมันจะ นิ่งขึ้นกว่าปกติหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทดลองเดินถ่ายด้วยไม้เซลฟี่ทั่วไปกันนะครับ ว่าภาพที่ได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมใช้โหมด auto mode นะครับ เวลาที่เดินถือถ่ายครับมันก็จะมีภาพสั่นๆนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สามารถที่จะเอาลงคอมแล้วก็ไปทำใน Catalyst Bound ได้ผมมองว่ามันก็ทำให้นิ่งมากขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบตัดต่อใน iPad หรือว่าในโทรศัพท์มือถือมากกว่านะครับ การจบวิดีโอโดยหลังกล้องเนี่ยผมมองว่ามันก็จะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้เราลด process หรือขั้นตอนในการทำงานลดลงนะครับ ก็จะดูภาพเบื้องต้นหลังจากที่เราได้เปลี่ยนเป็น Auto Mode แล้วก็ใช้ Steady Shot แบบ Active นะครับ ตัวนี้ภาพมันก็ถูก crop ลงมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับว่า background ด้านหลังมันจะมีความนิ่งมากขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการ ถ่ายแบบ ไม่ใช้แบบ Active นะครับ Steady Active ทำให้เราได้ภาพเนี่ยที่มันนิ่งขึ้นนะครับ สามารถนำไปถ่าย Vlog ได้เนาะแต่เบื้องต้นโดยสรุปภาพรวมแล้วนะครับ ผมมองว่าการใช้ Crane M2 นะครับ มันทำให้เราสามารถที่จะเดินถ่ายทำ Vlog ต่างๆ หรือว่าถ่ายในสถานที่ต่างๆ ให้ภาพที่นิ่งขึ้นโดยที่ไม่ต้อง โดน crop เนาะในโหมด Active นะครับ หรือว่าไปทำใน Catalyst Brown เนี่ย มันก็ทำให้ภาพเราเนี่ยโดน crop เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะจบหลังกล้องเนาะโดยที่ยังได้ภาพมุมกว้างเหมือนเดิมนะครับ ผมมองว่าการใช้ Crane M2 ในการแก้ปัญหาของตัว ZV-E10 เนี่ยก็เป็นทางแก้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม การรีวิวครั้งนี้นะครับก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆเนาะผมไม่ใช่ช่างภาพหรือว่าช่างกล้องมืออาชีพนะครับ ก็คือเป็นคนที่ใช้ กล้องเนี่ยในชีวิตประจำวันละกันในการถ่ายรูปถ่ายของถ่ายอะไรต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยเป็นการใช้งานจริง ๆ ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ทัศนคติส่วนตัวนะครับสำหรับที่จะนำมาแชร์เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัว ZV-E10 แล้ว เจอปัญหาหลาย ๆ อย่างเนาะก็ผมก็ใช้วิธีหนึ่งในการที่เลือก Crane M2 เนี่ยมาเป็นตัวแก้ปัญหานะครับในเรื่องของการนำไปใช้งานจริงนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จบรีวิวประมาณนี้เนาะก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์นะครับหรือใครมีคอมเมนต์คำถามคำเสนอแนะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมวันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันหน้ามีอะไรมาแชร์เดี๋ยวนำมาเสนออีกทีนะครับขอบคุณครับ